สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูเข้าสวน ก็เจอกิ้งก่า ตรงคอตรงหัวจะเป็นสีฟ้านะคะ โอ้ยกิ้งก่าแบบนี้ไม่เคยเห็นนานแล้วนะคะ เพิ่งเคยเห็น เห็นแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กเนาะ คิดว่ามันหมดไปแล้ว แต่วันนี้ โอ้กูรูมาเจอมัน แต่ก็กลัวมันอยู่นะคะ นั่น กิ้งก่านั่นนั่นนั่นนี่แหละเขาว่ากิ้งก่าได้ทองเนาะ มันก็เป็นแบบนี้แหละมั้ง <laughs> อืมกิ้งก่าก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ บางสายพันธุ์มันก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลหมดเลยนะคะ แต่กิ้งก่าเนี่ยมันชอบอยู่ต้นขนุนต้นมะม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ พี่น้องจ๋า มันก็เลย เป็นตัวแบบนี้เนาะ ตัวใหญ่ อ๋อ ตัวใหญ่หางยาวด้วยนะคะพี่น้อง โอ้โห ขอถ่ายรูปหน่อย ขอทำคลิปหน่อย นาน นานแล้วนะคะที่ไม่มีแบบนี้เนาะ ส่วนมากมีแต่สีน้ำตาลนะคะพี่น้อง แน่ เขาก็ให้ความร่วมมือกับเราด้วยนะคะ เขาไม่หนี เขาให้เราถ่ายทำคลิปด้วยเนาะ หางเขายาวมากนะคะพี่น้อง กิ้งก่าอะไร บางตัวก็จะเป็นหัวสีเขียวเนาะ แต่เนี่ยเป็นสีฟ้านะคะพี่น้องจ๋า ดูกิ้งก่าแล้วเราก็มาดูมะม่วงนะคะ อยู่ตามสบายเลยนะ ไม่ทำอะไรให้หรอกจ้า มาขอทำคลิปเฉยๆ <coughs> มะม่วงอย่าพี่น้องจ๋า มะม่วงจะดกมากๆเลย อันนี้คือมะม่วงแรดนะคะ มันจะมีเขามีนออยู่เนาะ เขาเรียกว่านอแรดนะคะพี่น้อง สวยมากมะม่วงลูกใหญ่ๆ แต่เสียดายเวลาลมมามันก็จะอย่างนี้นะคะพี่น้อง สวยงาม มะม่วงแรดเนี่ยเวลามันสุกมันก็จะหอมแล้วก็หวานนะคะพี่น้องจ๋า แต่ตอนมันดิบๆสดๆอย่างนี้ เปรี้ยวมากๆ กูรูเอาไปกิน แต่ชอบเอาไปตำเนาะ ตำมะม่วงนี่นะ แล้วก็มีลวกผักจิ้มนะคะ มันน่าอร่อยมากๆนะคะพี่น้องจ๋า ใครอยากกินก็มาเก็บเอานะคะ มะม่วงของเรา ไม่ใช่ของเราหรอกค่ะ ของเพื่อนบ้าน แต่เขาไม่หวง ถ้ามาทางนี้เขาบอกให้เก็บกินได้เลย อย่างเงี้ยนะ มะม่วงของกูรูก็มีนะคะ อยู่ตรงนู้นเราห่อหมดแล้ว มันมีไม่เยอะเนาะ ไม่เห็น นั่นแหละค่ะ มันมีไม่เยอะเราก็ห่อไว้เนาะ แต่ตรงนี้เขามีเยอะนะคะ เขาไม่หวง ในบ้านก็มีหลายต้น กูรูก็จะกินตรงนี้ทุกปีนะคะ ทุกปีเลยเขาจะบอกให้กูรู กินตามสบายเลย กินได้ เพราะเขาจะไม่มีการขายหรือว่า หวงนะคะ เขาไม่หวง จะกินก็เอาไปกินได้ เอาไปดองได้ ทั้งมะม่วงมะขามนะ ที่มันมาทางนี้ ดก เวลามันสุกมันจะหอมหวานนะคะ โอ้โห เขายังไม่หนีเลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ เขายังไม่หนีเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ